โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่บ้านสระแก้วนะครับ ตำบลนาเชือกอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับผมอากาศเย็นๆหนาวๆนะฮะอากาศดีมากเลยที่นี่นะครับผมก็เป็นช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวนะครับผมอากาศก็ดูสบายๆนะครับผมแต่พอสายๆมาแดดก็จ้าอย่างที่เห็นนี่นะครับผมนะฮะสวยงามมากตรงนี้ก็คือเป็น
โอ โอทูโอท
แปลงมันูสำปะหลัง
โอ
นะครับผม
ทูยิ่งใช้ยิ่งรวย
พันธุ์อะไรยังไงนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับเจ้าของแปลงแล้วครับสวัสดีทั้งสี่ท่านเลยครับสวัสดีครับ
คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย
คุณพี่วันดี พี่ทองยุ่นแล้วก็ ธนพัฒน์แล้วก็คุณมนัส
เกษตรกรโอท
นะครับผม คุณมนัสนี่เป็นเจ้าของแปลง
ู
ทั้งหมดนี่กี่ไร่
9 ไร่ครับ
มันสำปะหลังนี่นะ9 ไร่ แล้วพันธุ์
เกษตรศาสตร์ครับ
เกษตรศาสตร์
ครับ
นะครับเกษตรศาสตร์นี่ส่วนใหญ่แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาปลูกกันเยอะไหม
เยอะครับ
แต่มันนี่มันหลากหลายนะถ้าคุณมนัสนะมันหลากหลายมากใช่ไหมพี่วันดี
จ้ะ
มันหลายพันธุ์น่ะ
จ้ะ
อย่างพี่วันดีนี่ก็ปลูกมันเหมือนกัน
ใช่
พันธุ์อะไรมั่ง
เกษตรศาสตร์เหมือนกัน
เหมือนกัน
จ้ะ
นะครับ
จ้ะ
บางพื้นที่นี่เขาปลูกกันโอ้สารพัดเลยนะเราบางทีเราจำไม่ได้เลยนะใช่ไหมพี่ยงยุ่นจำพันธุ์มันไม่ได้เพราะมันเยอะเพราะว่าบางทีแต่ละพื้นที่อาจจะตั้งพันธุ์ขึ้นมาเองอะไรเองนะฮะแต่พันธุ์ที่นี่คนที่นี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้
จ้ะ
พันธุ์นี้ เป็นส่วนใหญ่
จ้ะ
ใช่ไหมครับเป็นส่วนใหญ่เลยซุปเปอร์พรีเมียมตัวนี้นะครับซุปเปอร์ตัวนี้ใหม่ล่าสุดของบริษัทโอทูคุณมนัสได้เอามาฉีด
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับได้เอามาฉีดกี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งแล้วครับ
ได้ฉีดซุปเปอร์ของเรานะครับ2 ครั้งแล้วนะฮะ เดือนเนี่ย27 วันนะครับผมเราไปถอนมานะฮะก็มาดูว่าต้นนี้นะครับก็หัวมันก็โอเคเลยคืออันนี้มันไม่แปลกใจหรอกเพราะเดือนกว่าๆนะมันมีหัวขนาดนี้
จ้ะ
โอทู
แล้วก็
ฟาโวก้าเม็ด
พ่อโอกาส
เราก็
ใช่ไหม
จ้ะ
9 ไร่นี่ใช้ไปกี่กระสอบ
ใช้หกกระสอบครับ
รองพื้นเลย
ครับผม
คุณมนัสทำยังไง หาวิธีการที่เอาตัวเม็ดมาทำเนี่ยทำไง
ก็หวานหวานหวานแล้วก็ไถกบครับ
แล้ว
คือเอาตัวเม็ดของเราเนี่ยนะโอทูฟาวก้าเนี่ย
ครับ
มาหว่านก่อน
ครับผม
นี่คือหว่านก่อนที่จะไถ
ครับผม
พอหว่านเสร็จปั๊บ ไถเลย
ไถกบครับ
ไถกบเลยฮะ
ครับ
แล้วทิ้งไว้นาน
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อ๋อ ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาชักร่อง
ใช่ครับ
คือชักร่องแล้วก็เอามาปลูกแล้วปลูกนี่ได้แช่พันธุ์ไหมครับ
แช่ครับ
อ๋อแช่พันธุ์ด้วยผู้ชม
แช่ครับ
นะใช้ตัวนี้ด้วย
ใช้ตัวนี้แช่ครับ
ตัวนี้แช่ก็คือ1 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร
ครับผม
นะครับแล้วก็แช่นี่คือตัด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 แล้วก็เอาลงไปเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็เอามาปลูก ฉีดผลิตภัณฑ์ของซุปเปอร์เราไป กี่รอบละ
สองรอบครับ
ฉีดซุปเปอร์ไป2รอบผู้ชมนะครับ ต้นโตขนาดนี้นะครับผมแล้วคิดดูซิว่าอีก10 กว่าเดือนนะฮะถึงจะได้ถอนนะฮะจะโตขนาดไหน นะครับแต่เห็นหลายๆคนขี่รถผ่านมาเป็นไงเห็นมันสำปะหลัง
นึ
เป็นไง
กว่าแปลงสาธิต
โอ้โห ทุกคนเลยใช่ไหม
ครับผม
นะอันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับกับพี่น้องเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูของเรา ได้มันสำปะหลังที่สวยงามใช้มาก็2 ปีละนะครับเข้าปีที่3นี้ ปีนี้ก็ได้ใช้ตัวซุปเปอร์ของเราแปลงนี้โดยตรงเลยนะครับผม มีอะไรที่จะฝากพี่น้องเกษตรกรไหมโซนเนี้ยเผื่อว่าเขาดูรายการอยู่อ่ะ ฝากอะไรดีๆกับพี่น้องเกษตรกรเพื่อเขาอยากจะได้ใช้อ่ะ
ปากเจ้า
ครับ
นะฮะ
ก็ขอฝากพี่น้องเพื่อนเกษตรกร
ครับ
ทุกท่านนะครับให้ผลิตภัณฑ์ของ โอทูของเรานะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ย ปาโวก้าอัดเม็ดดีจริงๆครับ นี่แหละครับ
ซุปเปอร์
ที่เห็นอยู่นี่แหละคือ
เห็นเลยฮะดูนะ
ครับดูเลยครับ
ฮะเขาเรียกว่าเป็นสารปรับสภาพดิน
ครับ
นะครับผม
ทำให้อุ้มน้ำครับทำให้ดินอุ้มน้ำร่วนซุยแล้วก็มีความชุ่มชื้น
ดูใบดิฮะดูใบ ดูใบมันดูใบฉีดไปดูใบเป็นไงคุณมนัส
ครับ
ครับใบใหญ่ครับ
ใบใหญ่ใบใหญ่แล้วเป็นเงาเลย
ใบใหญ่ ครับ
ใบใหญ่แล้วเงานะครับผมนะฮะมันมีความชุ่มชื้นแล้วหนาด้วย นะฮะหนาด้วยเนาะก็ฝากไว้นะครับพี่น้องนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทโอทูของเราไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังก็ทุกอย่างนะครับใช้ได้หมดอยู่ในขวดเดียวนี้นะครับผมก็โทรเข้ามานะฮะตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับผมสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมยิ่งครับเป็นพื้นที่แล้งๆอย่างนี้แล้วเอาโอทู ซุปเปอร์ของเราเนี่ยมาใช้แล้วได้ผลอย่างนี้ก็น่าจะเอาไปลองดูนะครับ
สวนแล้วนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่าครับ
ครับผม
ค่ะพี่นุชอยู่อำเภอเมืองนะคะ
ครับ
ค่ะจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทำสวนมะม่วงอยู่ค่ะ
ครับผม
สวนมะม่วง
นะเมื่อกี้ผมก็ได้บุกป่าฝ่าดงกว่าจะตามตัวพี่นุชเจอนะฮะ
ค่ะ
สุดๆครับผม
ค่ะ
ครับผมเป็นไงเมื่อกี้คุณกฤษดาคุณได้ทดลองชิมหรือยัง
เรียกได้ โอ้โห ไปชิมมาแล้วครับทดลองมาแล้ว
เป็นไงครับเป็นไง
มันครับมันเปรี้ยวมาก
มันไง
อยากจะบอกครับก็คือมันยังไม่ถึงช่วงฤดูกาลใช่ไหม
อ่า
ค่ะ
ใช่ครับ
ฮะ
ค่ะ
ผม
ยังไม่ช่วงฤดูกาลนะ
ค่ะ
แล้วอย่างมะม่วงที่ปลูกเนี่ยครับที่เราได้ไปดู สวนกันมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมีพันธุ์อะไรบ้างครับพี่
มันเดือนเก้า
มันเดือน
มันเดือน
ค่ะ
เก้า
เก้า
ตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนเก้ายังไม่
อ่า
ผมกัดไปเลยเมื่อกี้นี่
มัน
อ๋อยังไม่มันใช่ไหมฮะตอนนี้
เปรี้ยวเลยฮะ
ค่ะ
ก็ยังเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวอยู่
ค่ะมันยังเปรี้ยวอยู่ค่ะ
ครับผม
ฮะ แล้วก็เป็นยังไงครับจากที่ได้ฉีด O2 ไปครับการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงครับการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
อ๋อมันก็มันอีกแล้วแหละค่ะ
มันนะฮะ
ค่ะมันดกมากค่ะ
มันดกมากนะฮะ
มันดกมากครับ
นะฮะ
รอบนี้มันดกมาก
ค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยได้ปลูกได้กี่เดือนแล้วฮะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้เหรอ
กับพวกแปลงสวนพวกเนี้ยฮะ
มะม่วงเนี่ยดงกลางนะคะอยู่ประมาณ4
ครับผม
ปีถึง5 ปีค่ะ
4 ปีถึง5 ปีตอนนี้เก็บผลผลิตได้ประ
ค่ะ
ผลผลิต
ก
มาณกี่ครั้งนะครับพี่นุช
็ ครั้งหนึ่งอย่างสมมติว่าอาทิตย์หนึ่งเก็บหนหนึ่งเนี่ยหนหนึ่งก็ประมาณตันกว่าๆ
ครับ ครับผม ตันกว่าๆนะ
โอ้โห
ค่ะ
ครับโอ้ถือว่าได้
ตันกว่า
กำไรใช่ไหมฮะ
อาทิตย์ต่ออาทิตย์นะค่ะค่ะ
นะครับแล้วสวนมะม่วงแบบนี้ฮะพี่นุชใช้พวกฉีด
ค่ะ
O2 ฟาเบอร์เจนหรือ O2 พรีเมียมเนี่ยพี่นุชฉีดระยะเวลายังไง
ค่ะ
อัตราส่วน
อัตราส่วนก็คือ20 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
อ๋อนะ
ค่ะ
โอ้ย
ครับ 20 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
ใช่ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วระยะเวลาแหละฮะระยะเวลา
ระยะเวลาถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ยุ่งอะไรมากมายก็
การฉีด
ครับ
ครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งค่ะต่อครั้งค่ะ
นะครับ
นี่อย่างไม่ยุ่งเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะไม่ยุ่งเท่าไหร่
นี่คือเราฉีดแล้วปล่อยไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้ว
อะไรค่ะ
พวกต้นสวนพวกนี้ฮะก็จะมีพวกเพี้ยพวกอะไร
มีปัญหาครับพวกแมลง
มารบกวนเนี่ย ครับแล้วก็สวนของพี่นุชเนี่ยมีอะไรมารบกวนบ้างหรือเปล่าพี่นุชครับ
มีเยอะเยอะเยอะเพราะว่าบางถามว่าสวนเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันก็จะต้องมีแต่พี่ก็ใส่นะใส่ฟาวนินอะ
ครับ อ๋อครับ
ใส่กันไปทำให้พวกแมลงหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะควบคุมได้ค่ะ
อ๋อ
ถือว่ามันลดน้อยลงไป
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
เมื่อกี้จากที่เราไปเดินไปดูนะครับคุณวงพักก็จะเห็นนะครับว่าเรื่องปัญหาแมลงเนี่ยของที่สวนนี้จะไม่ค่อยมีเลย
ครับ ผมเห็นน้อยมากผมแทบไม่มีเลยด้วยซ้ำ
นะฮะ น้อยมากนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ดูผลผลิตเนี่ยนี่คือแต่ลูกนี่ฮะโอ้โห
นี่ อันนี้กี่เดือนนะพี่
ค่ะ อันนี้เหรออันนี้ช่วงที่มันติดลูกเนี่ยช่วงที่มันขนาดเนี้ยนะมันอยู่ประมาณไม่ถึงเดือนได้เก็บแล้ว
ครับผม นะฮะแล้วพอฉีดไปเนี่ยประมาณกี่วันนะพี่ถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของมันนะพี่
เปลี่ยนแปลงเหรอก็ต้องรอเป็นเดือนนะช่วงแรกครั้งแรกนะครั้งแรกอะค่ะ
ครับผม เป็นเดือน ประมาณครั้งแรกก็ประมาณเป็นเดือน
ค่ะ
สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดตอนมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงพี่
เปลี่ยนแปลงเหรอใบมันจะเขียวขึ้นจากที่มันโศกๆอ่ะมันใบมันจะคว่ำๆอะนะมันก็จะเขียวขึ้น
ครับ อืม ครับ
แล้วพอมาหลังๆมันจะมีช่วงที่น้ำท่วมอ่ะ
ครับ
ที่อื่นเขาก็มันก็เหี่ยวนะน้ำท่วมของพี่ท่วมเป็นเดือนนะไม่ตายนะ
ครับ แสดงว่ามันทนกับสภาพบรรยากาศได้ดีเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับถึงทนแรงได้ด้วยนะฮะโอ้โหน้ำท่วมก็ไม่เป็นไรอีก
ครับผม
ค่ะน้ำท่วมท่วม
อ๋อก็คือว่าเนี่ยครับถ้าเกิดมันได้ใช้แต่
ใช้อย่างเดียวเลยทุกวันนี้ใช้อย่างเดียวแล้วที่สำคัญนะจากตอนแรกไม่มีใครเชื่อเลยว่ามันได้
พรีเมียมอย่างเดียว
ครับ
แถวเนี้ยทั้งหมดแล้วค่ะ O2 ล้วนๆค่ะ
ใช้ O2 ล้วนๆ
โอทู
ค่ะ
นะ
ล้วนๆนะฮะ
ค่ะ
ฮะตอนนี้มั่นใจเต็ม 100% นะพี่
เต็มร้อยค่ะ
ไหนก็ได้ครับฝากอีก
ฝากให้หน่อยว่าประทับใจยังไงกับ O2
ค่ะก็ประทับใจเหรอคะสำหรับ
นะฮะ
O2 ประทับใจมากทุกวันนี้ใครให้มาใช้อะไร
ครับ
ไม่เคยคิดใช้อย่างอื่นค่ะ
รัก O2 100% เยี่ยมจริงๆครับผมครับ
O2 เยี่ยมจริงๆค่ะ
และสุดท้ายนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับและตอนต่อไปของพวกเราจะพาไปท่านผู้ชมไปดูที่ไหนนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
พูดอะไรไปหน่อย
โอ้มีทุกรุ่นทุกขนาดเลยนะคะ ดกมากเลยเนี่ย อันนี้พันธุ์อะไรคะนุช
อันนี้โชคอนันต์ค่ะ
อ๋อ นี่โชคอนันต์เมื่อกี้ที่เราดูมา
ค่ะ มันเดือนเก้า
มันเดือนเก้า
ค่ะ
สวน
กี่ไร่คะทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มะม่วง
อ๋อมะม่วง7 ไร่กว่า
7 ไร่กว่า
ค่ะ
เก็บกี่วันเก็บครั้งหนึ่งคะเนี่ย
อาทิตย์หนึ่งเก็บหนหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเก็บ
ค่ะอาทิตย์หนึ่งเก็บหนหนึ่งแม่ค้ายังบอกว่าอุ้ยตายห่ามันโตไวแท้ แม่ค้าบอกคนไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
ทำไมเก็บทันล่ะคะหรือจ้างคนช่วย
จ้างค่ะแม่ค้าบางทีเขาก็เอาคนงานมาเก็บค่ะ
หรือว่าอาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งนึงเนี่ยได้
ก็อาทิตย์ละตันกว่าค่ะ
ตันกว่าเลยนะคะ7 ไร่เนี่ย
ค่ะ
ลูกดกลูกใหญ่สมบูรณ์อย่างนี้ทุกเก็บเลยเหรอ
ค่ะ
มีข้าวผลิตภัณฑ์โอทูฟาวเจนเยี่ยมแท้เยี่ยมค่ะ
พี่ทั้งสองเนี่ยพ่อแบงค์กับแม่แบงค์ดีกว่าเนาะ
ใช่
บอกว่าทำเกี่ยวกับมะเขือเนี่ยมานานมากเลย นานประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ประมาณ15 ปี
15 ปีโอ้โหแต่ก่อนที่ยังไม่รู้จักกับโอทูเนี่ยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาใช้เนี่ยผลผลิตในเรื่องของมะเขือของเราเนี่ยประสบการณ์มันมียังไงบ้างพ่อแบงค์มันเจอปัญหาอะไรบ้างไหม
ก็ตอนที่เฮ็ดมาแต่ก่อนบ่ได้ใส่โอทูนะครับ
ไม่ได้ใช้โอทูของเรา
ครับมันจะไล่โรคครับโรคเหี่ยวเฉาแล้วก็
อ๋อคือไล่โรคนี่ก็คือโรคเยอะนะคะท่านผู้ชมนะคะ โรคมันเจอโรคอะไรมั่งพี่
ก็โรคเหี่ยวเฉามือเซาสดชื่นมือช่วยเหี่ยว
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้โรคที่สองมันจะตายกิ่งครับ
ตายกิ่ง
ครับมันจะตายกิ่งเหี่ยวนี้นะครับ
ที่พี่ได้รู้จักโอทูตอนนั้นพี่ป๋องแนะนำมาใช้นี่เชื่อไหม
ก็บ่เชื่อปานใดครับ
ตอนแรกพี่เอามาใช้ยังไงบอกไม่เชื่อมากเลย
ตอนแรกมาใส่เพิ่นว่า200 ลิตรให้ใส่20 ซีซีครับ แต่ผมก็บ่เชื่อ ครับบ่เชื่อ
ไม่เชื่อเลย
มันจะมี
บ่เชื่อ
ฤทธิ์เดชอะไรขนาดนั้น
แล้วพี่เอามาใช้ยังไงตอนแรก
ตอนแรกผมก็ ตัวนี้มัน100 ซีซีเนาะครับ
100 ซีซีนะคะท่านผู้ชมตัวนี้ขวด100 ซีซีนะคะ
พอโอทูแนะนำให้ใส่ผมก็เขาให้ใส่แค่20 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร ผมก็บ่เชื่อ
ไม่เชื่อ
มันจะเป็นยาพิเศษบ่วะ บ่เชื่อ
ไม่เชื่อมากเลยนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าผมบ่เป็นคนเชื่อคนง่าย บ่เชื่อ วันนี้ผมก็เลยใส่ขวดหนึ่งต่อ200 ลิตร
ขวดหนึ่งนี่นะ100 ซีซีนี่นะ200 ลิตร ผลปรากฏว่าเป็นไงพี่
เครื่องผมมันบ่ยอมใหญ่ครับ
มันไม่ยอมใหญ่ มันเป็นยังไงล่ะพี่
มันอยู่ซื่อๆ
มันอยู่เฉยๆมันน็อก
มันน็อกครับ
บอกว่ามันแข็งตัวเลยว่างั้น
มันแข็งตัวมันเยอะเกินไป
นี่พ่อแบงค์ปกตินี่ไปแต่ละแปลงนะสวนเกษตรแต่ละแปลงนี่บอกไป ถ้าคนใช้โอทูเขาบอกว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งอวบทั้งอัน ของพี่นี่ใช้แล้วมันแข็งเนี่ย ทั้งแข็งทั้งไม่โตนี่มันอะไร
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพหรือว่าความมหัศจรรย์ของโอทูของเรา ลักษณะที่พี่เห็นตอนแรกเนี่ยความมหัศจรรย์ของมันที่พี่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยพี่สังเกตได้จากตรงไหน
จากใบครับ
จากใบ มันมีการเปลี่ยนแปลงประมาณกี่วันพี่สังเกตได้
7 วันครับ
7 วันนี่คือมันแตกใบแตกดอกเลยว่างั้นเถอะ
ครับครับ7 วัน
โอ้โห แล้วพี่
แล้วก็
ความสมบูรณ์ของต้นครับมันจะทน
สมบูรณ์ของต้นคือจังลำต้นนี่ครับมันจะใหญ่
นะคะนี่ดูนะคะท่านผู้ชม
ครับมันจะใหญ่ครับ
ใช่
มัน
แล้วก็
แล้ว
จะใหญ่
หมากนี่ก็จะติด
ก็ลูกก็จะติดเยอะครับลูกติดเยอะคือจะ
ถี่มากนะครับ
ข้อหน่วยข้อหน่วย
มะเขือ ก็มะเขือส่วนมากมันจะมีลำข้อแล้วก็มี
ค่ะมีข้อ
ลูกครับมัน
ถ้ามีข้อทีๆนี่ลูกมันจะเกิดตามข้อตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ดูนะคะ
ครับครับครับ
ดอกพี่ป๋องนี่ดูนะคะ
ครับ ครับ
พี่บรรหารนี่ดอก
ขึ้นตามข้อครับ
อ๋อขึ้นตามข้อ
ครับจะขึ้น
มันจะมาอย่างนี้เลย
ครับ
อันนี้มะเขือตอนนี้แปลงใหม่ด้วย
ใช่นี่ก็ใช่
อันนี้อยู่กี่เดือนคะนี่
เนี่ยเด็กต่างค้อนเด็ก
ก็แปลงนี้ได้75 วันครับ
75 วัน
ครับผม
ก็2 เดือนครึ่ง
ครับผมครับ
เห็นบอกว่าเก็บไปกี่งวดแล้วคะ
ก็เก็บไปส่งวัดแล้วครับ
2 งวด
ครับ
หลังจากเอานะคะ พี่พ่อแบงค์แม่แบงค์นะคะ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์โอทูนบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย ไม่ว่าในเรื่องของปุ๋ยก็ลดลง
ครับ
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ครับผม
นะคะ บอกว่าลักษณะของดินเมื่อกี้นิ่มถามพ่อแบงค์มาดินนี่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะเลย มันเปลี่ยนแปลงยังไงพี่ในเรื่องของดินในเรื่องของโลกเนี่ยมันยังไง
ก็คือว่าตอนนี้ผมจะลงแปลงนี้ผมจะใช้โอทูฉีดพื้นดินก่อนครับ
อ๋อพี่ป๋อง
ครับ
ก็คือตัวไอ้ฟาวก้า
ซาบูก้า
ชนิดน้ำ
ครับ
พี่มาฉีดลงดินเลย
ครับฉีดลงดินแล้วก็ เตรียมแปลงปลูกกับต้นกล้าผมก็เอา
ต้นกล้าก็เอามา
โอทูจุ่ม
คือ
ผสมน้ำ
ต้นมะเขือนี่ที่พี่ถอนมา
ครับ
รากมันพี่ก็เอามาแช่
แช่
แล้วก็มาปลูก
โอทูครับผม
อัตราการติดของมันนี่บอกว่า 100% เลย
ครับร้อยเลยครับ ใช่
ไม่น่าเชื่อนะคะว่าวันนี้